จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat94 FIFA 16 นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราจะมาดูคนนี้กันเลยครับ Mario Mandzukic นะครับ inform แรกของเขาปีนี้นะครับ เล่นให้ Juventus แต่ 84 rating นะครับ ความเร็ว 78 ความยิงนะครับ 85 65 ส่งบอล 80 เลี้ยงบอลนะครับ 70 defending แล้วก็ 87 physical นะครับ ก็สูงสุด 87 physical ความแข็งแล้วก็อะไรแบบนี้ของเขาอะครับ สงสัยโมงความแข็งอะไรแบบนี้ ไอ้คนนี้มันเก่งบนแอร์อยู่แล้วถ้าผมไม่ผิดนะ แต่มาดู player data กันครับ Mario Mandzukic นะครับ6ฟุต2 high high work rate แปลว่ามันชอบบุกกองหน้าแล้วก็ชอบกลับมาในกองหลังอะไรช่วยด้วยครับ ข้างขวาถนัดข้างขวานะครับ 3 ดาว weak foot แล้วก็ 3 ดาว skill move มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า Mario Mandzukic จะเป็นยังไงบ้าง เกมแรกในวันนี้ Mario Mandzukic เจอไดบาล่า มารัตาแมทินส์ มาคิชิโอไนโกลันเพเรราแบ็กซ้ายไม่รู้จักบาซักลีโบนุชีอาบาเต้แล้วก็เพรินครับอยู่ในโก นี่เลย นี่เลย สวยงามอีโทเบอีโทเบมันซูคิชวิ่งอยู่ครับ โอ้โห จาน มาริโอ โอ้โห เฮ้ย แข็งครับ โอ้โห มาริโอมันซูคิชข้างซ้ายนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา มาริโอมันซูคิชข้างซ้ายเสาแรกครับ แย่งจากบนูชีปุ๊บเต็มข้อ แต่ต้องลองยิงไกลกับมันแล้วครับ มาริโอมันซูคิชโอ้ยคมอยู่ครับ เอาโอ้โห หลุดเลย What the fuck ผมไม่ได้เอาโกออกมานะครับ แย่ว่ะ แย่ว่ะ แต่มันหลุดได้ไงครับกองหลังของผมหายเดี่ยวไปไหนอะดู มาริโอมันซูคิชมัน stiff นิดนึงครับ มาริโอมันซูคิชโอ้โหกองหลังครับ โอ้ยคาเซเรส โอ้โหมันเซฟได้ไงวะ โหมันอันนี้ stiff ครับเลี้ยงบอลไม่ค่อยอันนี้ แต่มันแข็งแรงโอ้ย มาริโอ มันซูคิช โอ้โหเสียบเลย โอ้โห บักก้า โอ้จาน ฟรีคิก ในเขตโทษนะเว้ย แล้วก็ใบเหลืองด้วยว่ะ สวยงามแล้ว สวยงาม โอ้ ทำไมมันยิงไม่เข้าครับ ทำไมมันไม่เข้าครับ What the fuck นี่เลยความแข็ง นี่แน่ มาริโออีก15นาทีคอมอนนัด อีก15นาที2-2ผมบุกกว่าเขาตั้งเยอะ มาริโอมันซูคิชครับแข็งแรงมากโอ้โหแรงเอ้ย มันว้าวโอ้โห เฮ้ยสวยงาม พาหนึ่งเฮ้ยจาน เอา ว้าวสุดเลยครับมาริโอ มันซูคิช ยิงเข้าได้แล้วครับ3โกเว้ย3โก แต่บนแอปมันยังไม่ได้โหม่งให้ผมซักเม็ดเลยนะครับ มันแปลกๆว่ะมันซูคิช แปลกๆความยิงของมันอะ อะไรจ๊ะ สวยงามแล้ว
Where are you now that I need you?
นี่แน่ครับ ถ้าเรายิงกับคนนี้นะครับเรา อย่า power shot เพราะ power shot มันเหมือนจะไม่ work ครับกับ inform ตัวนี้ ผมใช้ปั่น side shot เอามาเนี่ย ดูเนี่ยปั่น side ครับแปรเอา rage quit หรือเปล่าอย่า rage quit rage quit ไปครับมาครับผมคนที่2ของเราวันนี้เขามีโอ้โหแค่67 chemistry นะครับเป็นเทเก้ตานี่อิงส์ วาลเบนานันนี่ครับมาเทียดิบูชี โอ้โหมันเล่นดิบูชีกองหลังเซนเตอร์เลยอะครับมันก็เลยได้ chemistry เล็กนิดนึง แต่67 chemistry นะครับมันซูคิชไม่น่าจะมีปัญหาในเกมนี้ นุสวิช โอ้พาทริกแฮมันครับ แต่มัน 80 นะครับ 80 dribbling มันไม่น่าเลี้ยงบอลอย่างนี้นะ Holy shit Holy shit ยิงครั้งแรกของเขาอีกแล้วอย่าบอกนะครับว่าเกม 2 เนี่ย มันจะเหมือนเกมแรก นี่มันยิงแล้วหวัง ดู เนี่ยมันยิงแล้วหวังอ่ะ มันเข้าได้ไงวะ เฮ้ย โอเค โอเค มาริโอ อุ้ย มาริโอ มาริโอ แข็งกว่า โอ้ย yes พาทริกแฮมันครับ มาริโอ มันซูคิชข้างซ้าย มันบอกว่า 3 ดาว แต่เหมือน 4 ดาวเลยครับ สวยงามมากเสียดายครับไม่เข้ามันซูคิชเดี๋ยวปุชโอ้โห มาริโอ มาริโอ โอ้ มันแปลกๆครับมันซูคิชอะแปลกมากเลยนะ นี่ inform แบบแปลกเลย เพราะบางทีมันเก่ง บางทีมันไม่เก่ง ผมไม่เข้าใจครับ ปาปาโดปาลอสครับ ใครอะโซคราติสทำไมมันเลือกปาปาโดปาลอสอะไรไม่รู้เมื่อกี้ใส่หูฟังผมอะ สวยงาม ดูครับ ดูมันเลี้ยงบอล แต่มันแข็งครับ โอ้ โห มันซูคิช มาริโอ มาริโอครับ มาริโอยิงไกล โอ้โห สวยงาม มองดูดิ โอ้ ทำไมใกล้โกอ่ะ โอ้โห Rage Quit เลยเหรอวะ Rage Quit เลยครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมก็สำหรับ FIFA 16 Mario Mandzukic Inform Video นะครับ จบไปก่อนนะครับ แค่นี้ ผมไม่รู้ว่าจะว่ามันเก่งหรือไม่เก่งดีครับ แต่ผมว่ามันโอเค เล่นพอเล่นได้อะ 35,000 คุ้มหรือไม่ ผมว่าก็คุ้มอยู่ เพราะมิทรวิชผมซื้อมาหมื่นกว่าหรือว่า 9,000 แล้วอะแต่คนนี้มันเก่งกว่ามิทรวิชตั้งเยอะครับผมว่า 2 เกมนะครับที่ผมเล่นเมื่อกี้ยิงเข้าให้เรา 5 โกก็โอเคแล้วครับมันซูกิชก็จบแค่นี้ก่อนนะครับวิดีโอนี้อย่าลืมนะครับก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้นะครับ ถ้าอยากติดตาม FIFA 16 วิดีโอในตอนต่อๆไปกัน แล้วมาพบปะกับผมได้นะครับที่เพจ inat94 Facebook Page ลิงก์ของผมครับจะอยู่ข้างล่างเลย แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ มาโอ้โห โอ้